สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคุณครูคำพันธุ์ตุลากันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูคำพันธ์จะสอนเพลงสระไอนะคะ ซึ่งคุณครูคำพันธ์เป็นผู้ประพันธ์ขึ้นมานะคะสำหรับนำไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ แล้วก็นำไปใช้ในเรื่องของการอ่านและเขียนคำที่ประสมสระไอนะคะ ค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะร้อง แล้วก็ถ่ายให้เห็นเพลงก่อนนะคะ แล้วกิจกรรมลำดับต่อไปจึงจะไปสอนในสภาพจริงที่มีนักเรียนนะคะ อ่าดูนะคะ เพลงสระไอ สระไอใช้ไลบาตา อยู่นาอักษรใดนั้น หนูจ๋าจงจำเร็วพัน สิ่งสำคัญจำให้ขึ้นใจ ต่อไอไตจำไว้ให้ดี ต่อไอไตจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี สระไอใช้ไลบาตา อยู่นาอักษรใดนั้น หนูจ๋าจงจำเร็วพัน สิ่งสำคัญจำให้ขึ้นใจ ต่อไอไตจำไว้ให้ดี ต่อไอไตจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี สระไอใช้ไลบาตา อยู่นาอักษรใดนั้น หนูจ๋าจงจำเร็วพัน สิ่งสำคัญจำให้ขึ้นใจ ต่อไอไตจำไว้ให้ดี ต่อไอไตจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี อ่าต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะอ่าสาธิตการสอนนะคะอ่าในห้องเรียนนะคะอ่าเพลงสระไอนะคะ ให้คุณครูแล้วก็ผู้เข้าอ่า ผู้ร่วมเยี่ยมชมทุกท่านนะคะ ได้ได้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ค่ะคุณครูฤทธิ์ตั้งขากล้องเลยค่ะ เดี๋ยวจะตั้งขากล้องนะคะ แล้วก็อัด เดี๋ยวจะตีเอ่อตีกลองประกอบด้วยนะ เพื่อให้สนุกสนานคลึกครื้นนะคะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ คุณครูขอลบกระดาษแป๊บนึง อ่าโอเคนะคะ อ่าเรียบร้อยค่ะ อ่าเดี๋ยวเราจะ ร้องเพลงสระไอนะคะอ่านักเรียนคะบอกทำความเคารพก่อนค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนนะสำหรับวันนี้นะคะครูจะพาร้องเพลงสระไอนักเรียนอยากร้องเพลงไหมคะ อยาก ร้องมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง สโลแกนปหนึ่งดังๆเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียนดูนะคะดูจากเนื้อเพลงนะคะเพลงสระไอ สระไอ ใช้ลายบาตา อยู่หน้า อักษรใดนั้น หนูจ๋าจงจำเร็วพัน สิ่งสำคัญจำให้ขึ้นใจ ต่อไอใต้จำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี อ่ะทีนี้ครูจะร้องเพลงนะคะอ่ะได้ยังเมื่อกี้ได้ยังอ่ะได้ร้องพร้อมกันก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยใส่จังหวะกลองนะคะอ่าโอเคนะคะหนึ่งสองสามสระไอใช้ลายบาตา สิ่งสำคัญจำให้ขึ้นใจ ต่อไอใต้จำไว้ให้ดี ต่อไอใต้จำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี สระไอใช้ลายบาตา อักษรใดใด หนูจ๋าจงจำเร็วไว สิ่งสำคัญจำให้ขึ้นใจ ต่อไอใต้จำไว้ให้ดี ต่อไอใต้จำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี โอเคดีมากขอเสียงปรบมือดังๆให้กับตัวเอง เดี๋ยวคุณจะให้อ่านนะคะอย่าเพิ่งนะคะอ่าดูอ่านเพลงอ่าอ่านคำที่ผสมสระไอนะคะ อ่าดูนะคะ อ่าสระไอนักเรียนดู สระไอ สระไอจะอยู่ที่ไหนคะ อ่าสระไอมันจะอยู่ข้างหน้าพยัญชนะใช่ไหมคะ อ่าสระไอใช้ไล่บาตาฟังก่อนนะคะนักเรียนอยู่หน้าอักษรใดนั้นก็คือมันอยู่ข้างหน้าตัวอักษรใช่ไหมคะ อ่าสระไอมันอยู่ที่ไหนนะคะนักเรียน อ่าข้างหน้าเราจะเรียกตัวอักษรหรือเราจะเรียกตัวพยัญชนะก็ได้ สระไอนักเรียนฟังก่อนนะคะสระไอใช้ไล่บาตา อยู่หน้าอักษรใดนั้น เห็นไหมมันจะอยู่ด้านหน้าใช่ไหมคะ อ่าดูคำนี้อ่านว่าอะไรคะ ดังๆค่ะ อ่า O I I ต่อไปค่ะอ่านว่าอะไรคะ ดังๆค่ะ สระไอใช้ไล่บาตาอยู่หน้าอักษรใดนั้นใช่ไหมอ่ามันอยู่ด้านหน้าของตัวอักษรหรือตัวพยัญชนะอันนี้สระไออยู่หน้าตัวอะไรคะ อ่าอยู่หน้าตอเต่าต่อไปค่ะ อ่านว่าอะไรคะ ขอเสียงดังๆด้วยค่ะ อ่านักเรียนมองมาที่กระดานค่ะอ่านว่าอะไรคะ เก่งมากเดี๋ยวจะให้อ่านรายบุคคลนะลูกอ่านว่าอะไรเอ่ย อ่าขอไอไข่ไข่ไม้เอกไข่ ไม้เอกจะอยู่ที่หางสระไอใช่ไหมคะอ่าไม้เอกอยู่ที่หางสระไอต่อไปค่ะ ขอไอไข่ไข่ไม้โท ไม้โทมีอะไรนะ อ่าไม้โทมีหัวกับหางลากไม้โทในอากาศหัว นะหมุนมาแล้วก็หางปิ้งขึ้นไปส่วนไม้เอกเป็นอะไรเม็ดอะไร อ่าเม็ดฝนนะคะฝนเม็ดฝนปิ้งลงมาเลยนะคะเอาต่อไปค่ะ อ่านว่าอะไรลูก อ่านว่าอะไรคะ อ่านั่งตัวตรงค่ะนั่งตัวตรงหันหน้ามาทางนี้ค่ะอ่าปอไอไปต่อไปอ่านว่าอะไรคะ อ่าได้ต่อไปค่ะ นักเรียนเคยเห็นไหไหมคะ อ่าไหมันจะเป็น ปากเป็นยังไง
วงกลม
อ่าทรงกลมวงกลมนะเป็นกลมๆใช่ไหมลูกโอเคไหเขาใช้ไว้ใส่อะไรลูก ใส่ปลาอะไร อ่าปลาดุกปลาร้าใช่ไหมคะอ่าใส่เกลือได้ไหมได้ใช่ไหมอ่าโอเคค่ะอ่านว่าอะไรคะหอ หอไอไอ เอานักเรียนดูดูสังเกตดู ไม้เอกจะอยู่ที่หางผอผึ้ง ไม้เอกอยู่ที่หางผอผึ้งเอาอ่านสิลูกอ่านคนเดียวสิขอไอไข่ไข่ไม่เอกไข่แจกลูกให้ครูฟังสิ
หอยไผ่ไผ่ไม่ไผ่
เอาปรบมือด้วยค่ะไหนใครจะอ่านยกมือค่ะ เอาเธอก่อนค่ะ
หอยไผ่ไผ่ไม่ไผ่
โอเคเธอค่ะ
หอยไผ่ไม่ไผ่
เอาปรบมือให้เพื่อนเลยค่ะต่อไปค่ะคนนี้ค่ะ
หอยไผ่ไม่ไผ่
เธอค่ะ
หอยไผ่ไผ่ไม่ไผ่
อ่า
หอยไผ่ไม่ไผ่หอยไผ่ไผ่ไม่ไผ่หอยไผ่ไผ่ไม่ไผ่
พร้อมกันค่ะ โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลยเยี่ยมมากเสียงดังฟังชัดถูกใจครูมากเลยรักมากเลยรักนักเรียนมากเลยนักเรียนรักครูไหมคะ โอ้ครูก็รักนักเรียนมากเลยรักหมดทุกคนเลยรัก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 เลย เออนักเรียนก็จะอยู่ในดวงใจครูเลยนะใครตั้งใจอ่านหนังสือนะก็จะอ่านออกเขียนได้ใช่ไหมลูก ต่อไปค่ะอ่านว่าอะไรคะ ใสเป็นคำกริยาใสรถเข็นใสน้ำแข็งอ่าใสตัวเนี้ยเป็นคำกริยา
แข็งใส
อ่าใสน้ำแข็ง เออแล้วก็อะไรอีกอ่ะ
แข็งใส
โอเคนะคะต่อไปค่ะ เออซอยใสใสไม่โท ไส้ตัวนี้คือลำไส้ อ่าเอาลำใส่ข้างหน้าก็กลายเป็นลำไส้นะคะไส้คำเดียวนะคะต่อไปค่ะจบเรียบร้อย อ่าโอเคนะคะเอาทบทวนเพลงสไลด์อีกรอบนึงนะคะพร้อมไหมคะ นักเรียนดูนะเวลาเราร้องเพลงเนี่ยเราดูที่เพลงด้วยเราอย่าร้องโดยที่ เราต้องดูตัวหนังสือไปด้วยนะคะว่าร้องอย่างไร นะคะนักเรียนอย่านำคำมาเพิ่มมาเติมในเพลงนะคะเข้าใจไหมลูก อ่าตรงนี้ก็จะเป็นสระไอใช้ไรบาตานักเรียนดูครูก่อนนะคะเงยหน้าขึ้นปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งสองครั้ง สามครั้ง ดูนะคะเดี๋ยวครูร้องไปอีกรอบหนึ่งสระไอใช้เลยบาตา อยู่หน้าอักษรใดนั้น หนูจ๋าจงจำเร็ววันสิ่งสำคัญจำให้ขึ้นใจต่อไอไตจำไว้ให้ดีต่อไอไตจำไว้ให้ดีอ่ะ ขึ้นเสียง เบาลงมาอีกนะถ้าขึ้นเสียงสูงนี่ไปไม่ได้แน่นอนเลยเอาพร้อมนะคะให้พร้อมยกมือ อ่ะร้องพร้อมกันหนึ่งสองสามสระไอใช้ไร ตา จอนใจได้ หนูจ๋าจงจำเร็วไว สิ่งสำคัญจำให้ขึ้นใจ ต่อให้ได้จำไว้ให้ ต่อให้ได้ อ้าว คิดคิดดูให้ จำจำไว้ให้ คิดคิดดูให้ จำจำไว้ให้ อ่าทั้งหมดยืนค่ะ เอาเต้น อ่ะร้องตามเนื้อหานะอย่าร้องแตกต่างจากเนื้อหานะคะร้องค่ะหนึ่งสองสามสระไอ ใจได้ตา อาคำสอนใดใด หนูจ๋าจงจำเร็วไป สิ่งสำคัญจำให้ขึ้นใจดังนะต่อให้ได้จำไว้ให้ดีดังนะต่อให้ได้ พร้อมกันค่ะเก็บเก็บดูให้หน่อยยกหน่อย จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี อ่านั่งลงค่ะปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ มีความสุขไหมคะ มีค่ะ ใครมีความสุขปรบมือดังๆค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอบคุณ ผู้เยี่ยมชมทุกท่านนะคะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมถึงผู้เยี่ยมชมทุกท่านที่มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านเลยนะคะที่ให้เกียรติมาเยี่ยมชมช่องคุณครูอำพันธ์ตุลากันนะคะแล้วก็คุณพ่อง่ามชมชื่นขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ